นิสสัน Kicks e-Power เริ่มต้นดาวน์ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ เดือน สวัสดีครับ วันนี้เซลเออยู่กับนิสสัน Kicks e-Power นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเซลเอจะพาไปแนะนำกับตัวรถนะครับผม นิสสัน Kicks e-Power ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลต่อลิตร สำหรับโปรโมชั่นนะตอนนี้นะครับผม อ, ออกรถเริ่มต้นใช้เงินดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หกสิบ เดือนนะครับผม ฟรีเช็คระยะ ห้า ปีนะครับผมสำหรับลูกค้าเก่านิสสันนะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะครับผมส่วนลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเซลเอได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า สี่ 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 สอง นะครับผม ด่วนนะครับผม เงื่อนไขนี้ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้